สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัทรกัญญา
อ่ะพอดี
เลขที่ยี่สิบเอ็ด
หนูชื่อเด็กหญิงมุกแพรพราวโสผิวทองงาม เลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
วันนี้จะมา
present TEDET
ข้อที่สิบ
ข้อที่ยี่สิบหก
กระดาษมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีกระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีจุด สิบห้า จุดดังรูป รูปต่อไปนี้เป็นตัวอย่างการตัดแบ่งแบบหนึ่งที่แบ่งกระดาษออกเป็นสองชิ้น ให้มีรูปแบบเดียวกันและมีขนาดเท่ากันโดยตัดตามส่วนของเส้นตรงที่ลากเชื่อมต่อจุดภายใน สิบห้า จุดนั้น
ตัวอย่างจงหาหาว่าจากเงื่อนไขดังกล่าวจะมีการตัด แบ่งกระ กระดาษได้แตกต่างกันทั้งหมดกี่แบบ นับ นับ นับรวมการตัด แบ่งในตัวอย่าง ด้วยถ้าหมุนหรือพลิกตัวพลิกแล้วได้เป็นรูปเดียวกันให้นับเป็นหนึ่งแบบ
สรุปว่า
สรุปว่า
กระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ได้แล้ว
สรุปยังไงเอ่ย
สรุป รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
สามารถ สามารถทำแบบนี้ได้
สามารถทำดังรูป
รูปต้นแบบเป็นไงลูกรูปต้นแบบ
รูปต้นแบบเป็นแบบนี้แบบนี้ รูปต้นแบบเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ่าแล้วเขาต้องการให้ทำอะไรคะ
เขาต้องการให้ โยงเส้น
ยังไงเอ่ย ให้แบ่งกระดาษออกเป็นสองชิ้นโดยมีรูปร่าง ที่เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันใช่ค่ะ
ไหนหนูแบ่งยังไง
แต่ห้ามเอาซ้ำกัน
ตัวอย่างที่ให้มาเป็นไงลูกนุกเดี๋ยว
ตัวอย่างที่ให้มาเป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่เหมือนกันสองรูปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่คือตัวอย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วที่หนูได้มาล่ะ
ที่หนูได้มาก็คือ นี้
แล้วเป็นไงเอ่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนเท่ากันไหม เท่ากันนับยังไงอะลูก นับที่จุดมันเท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่าไหร่ลูกเท่ากัน
เท่ากันห้า
ห้าจุดเหรอใช่ห้าจุดเหรอดูดี
ห้า
แล้วข้างฝั่งนี้ล่ะ อีกรูปหนึ่งก็ห้าไหม
อีกรูปหนึ่งก็ห้าค่ะ
แล้วอันข้างบนล่ะ
อันด้านบน
ทำเออ สรุปแล้วรูปนี้ทำได้แค่รูปเดียวลูกทำได้อีกไหม
หนึ่งแบบ
หนึ่งแบบ
ค่ะ
ได้แตกต่างได้ทั้งหมดกี่แบบ แบบเดียวเหรอ
ค่ะ
หนูเอาเฉลยไม่มีดูหน่อยดูสีฟ้าฟ้าน่ะดูซิเพื่อนทำทำไมได้รูปเดียว พวกพวกเพื่อนเงียบเงียบ เพื่อน present อยู่ อ่าสรุปได้ว่าจากเงื่อนไขนี้ต้องการแบ่งกระดาษได้ทั้งหมดได้กี่แบบลูก ได้แค่หนึ่งแบบเหรอนี่ข้อไหนลูกข้อไหน
ข้อยี่สิบหกค่ะ
ข้อ
ได้แบบเดียวเองเหรอ จริงเหรอ
ในโจทย์เขาบอกว่าหนึ่งแบบค่ะ
ไม่นะได้เยอะอยู่นะ ได้มากกว่าหนึ่งแบบอยู่นะ เอางี้หนุนตามเสนอตัวอย่างได้ เนี่ย ได้ตั้งเยอะอยู่นะ เนี่ย นี่ไงเฉลยออกมาเนี่ย จากเงื่อนไขดังกล่าวตัดที่แตกต่างได้ทั้งหมดเก้าแบบเก้าแบบเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว หนูก็ต้องไปวัดออกมาทำเป็นจุดแบบนี้ทำเป็นแบบนี้ ทำเป็นจุดๆมาแล้วทำเป็นเก้ารูปให้มิดทำเพิ่มทำเพิ่มมานะ
ค่ะ
อันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งคือได้หนึ่งแบบใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ถ้าจะดีที่สุดให้ใช้ไม้บรรทัดและการลาก ทำเพิ่มนะคะ
ค่ะ
เก้าแบบนะลูก
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ